มาจ้ะพี่น้องมาจ้ะ เดมือเข้ามา เก็บกับสาวฝนเด้อ สาวฝนนี่เอิ้นพี่น้องเก็บเบิดคืนนะจ๊ะ แม่น อ๋อ จุ่มนี่งามเลยจ้ะ สูบลูก
อยู่ข้างๆกันเลยเนาะ
หมู่เดียวกันเลยจ้ะ พี่น้อง ตาทางมือบะ แวะเบิ่งพี่น้อง พ้ออีหลี โอ้ย กินนานจ้ะพี่น้อง ไปมาสิหล่นตาเลย อยู่ในถุงก็มีจ้ะ มันจะอยู่ในตา สวัสดีจ้า สวัสดียามคืนจ้ะพี่น้อง ของวันที่ 27 พฤษภาคม 65 จ้ะ วันนี้สาวฝนก็สิพาพี่พาน้องมาไต่เห็ดปวกอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันว่าสิหมานบ่จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นเห็ดปวกกับสาวฝนเลยจ้ะ ไปจ้า พาพี่พาน้องมาไต่เห็ดปวกยามคืนจ้ะพี่น้อง เขามาป่าปุ๊บ พ้อก็พ้อเลยจ้ะ หมู่หนึ่ง แจ็คพอตพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นโกบแล้ว โอ้ย สาวฝนเสียบเห็ดบ่ งามแฮงจ้า งามแฮง งามแฮงจ้ะพี่น้อง นี่เขาเดินทางสามคน จ้ะ ฝ่าพี่น้อง เขาจะสิมาหา นั่น ไฟเต็มอยู่จ้ะ อุ้ย งามเนาะ
แม่น
บางคำนี่สาวฝนก็มาได้อยู่จ้ะ 2-3 โล แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้ะ ลืมโทรศัพท์ โอ้ย สะออน
บ่ได้ฝาก
ยุง คือมียุงเนาะพี่น้องมื้อนี้
ฝนตกบ่
แม่น ฝนตกรินๆเนาะ โอ้ พี่น้องคะ รอบนี้
โอ้ย
โอ้ยเนาะ อันเพิ่นแมงบงกือกินเพิ่น
กำลังสิโผล่ก็มีเนาะ
แม่น ดินผุขาเพิ่นละงามพี่น้อง
เอาไปแกงนี่หวานดีเนาะ
แม่น มื้อสองมื้อเดี๋ยวนี้กินแต่แกงเห็ดปวกพี่น้อง มักหลาย โอ้ย หัวหลุด แมงมันคือกินเพิ่น โอ้ย เดี๋ยวนี้เก็บมาให้เลยจ้ะพี่น้อง
มี FC เพิ่นถามว่าสาวฝนมันขายส่งอยู่บ่
โอ้ย สาวฝนบ่ได้ขายส่งจ้ะพี่น้อง ขายแต่แถวบ้านก็บ่พอจ้ะ เห็ดภูคือกันจ้ะ บ้านสาวฝนบ่ได้อยู่ไกลภู ขอโทษขออภัย FC หลายเด้อจ้ะ มีโอกาสเดี๋ยวสาวฝนสิไปส่งให้พี่ให้น้องกินอยู่ดอกจ้ะ สาวฝนก็เที่ยวไกลกว่าสิมาฮอดบ้าน ตีรถไปกลับก็ค่ำแล้วจ้ะ จ้าพี่น้อง สาวฝนถ่าน้องถ่ายรูปไปพ้อไว้อีกหมู่หนึ่ง
ดอกใหญ่บ่
โอ้ย หมู่นั้นแฮงเด็ดแฮงจ้ะ ตื่นเต้นพี่น้อง ฟ้าว มานมานมานจ้ะ ปีนี้เห็ดปวกออกคักแฮง
รอบว่างหันบ่หลายปานใดเนาะ รอบนี้ออกหลายแฮงจ้ะเนาะ
รอบแรก นี่รอบสองออกคักแฮงจ้ะ ออก โอ้ย สิว่าจั่งใดพี่น้อง
ไผมาก็ได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นเลยทุกคน
อ๋อ หลายแต่หัวเพิ่นหลุดเนาะ
แมงบงกือ มันก็ยากคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> คนก็ยาก แมงบงกือก็ยาก
ของแซ่บเนาะ
แม่น มาจ้ะพี่น้อง หมู่นี้พันเบิด
หมู่ใหญ่เนาะ
หมู่ใหญ่คักจ้ะ
เพิ่นออกย้ายไปทางพุ้นอีก
โอ้โห ดอกเห็ดสุดเบิ่งซอยสาวฝนนี่ ละโงกที่ภูก็ออกหลาย สาวฝนซักเห็ดปวกอยู่จ้ะ
หมู่นี้
หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
หมู่นี้จูมใหญ่เนาะ
นี่ หัวเพิ่นนึ่งเป็นจีกินพี่น้อง ขาเขาก็เอาคือเก่าจ้ะ แซ่บ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้ะ FC เก่า FC ใหม่สุผู้สุคนเลยจ้ะพี่น้อง อ๋อ จะเป็นงามจ้ะ โอ้ย มีแต่ขายาวๆ พี่น้อง โอ้ย
เป็นตาออนซอนเนาะ
ออนสาวฝนบ่จ้า พี่น้อง เพิ่นหัวหลุด พี่น้องเอ้ย สาวฝนมาสะออนแฮงแท้
มาเด้อจ้า FC ชีวิตเห็ด มาเก็บซอยสาวฝน
ฮ้อนแฮงจ้ะ
หมู่ใหญ่แฮงเนาะ
หมู่ใหญ่ธรรมดา ดอกใหญ่พร้อมจ้ะ
โอ้ย
เบิ่งกะต่าเฮาจ้ะพี่น้อง สาวฝนสาวคราวเดียว เต็มตาเลยจ้า โอ้ย สาวฝนนี่จะทางอื่นเก็บขายาว สาวฝนได้เก็บแล้วจ้ะ หัวหลุดเบิด กิ้งกือเพิ่นกิน นี่พี่น้อง เห็ดนี่ ได้จังงามแท้จ้ะ หัวมันหลุดเนาะ มันกินคัก โอ้ย ขาบัด อ๋อ เห็ดกรอบนำจ้ะ มื้อนี้คืนนี้มัดม่วนแฮงพี่น้อง เพิ่นใหญ่ คืนนี้สาวฝนบ่ได้ถ่ายคลิปก็ได้หลายจ้ะ แต่ว่ามันบ่งามจ้า เบิ่งจุ่มนี้พี่น้อง มาโผดมาเหลือแท้จ้ะ
โอ้ย คักแฮงเนาะ
หมู่เดียวกันล่ะจ้ะ แต่ว่าจุ่มใหญ่แฮงจุ่มนี้ เดี๋ยวจ้า เก็บกับสาวฝนเลยจ้า
จ้า
มาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวมือเข้ามา เก็บกับสาวฝนเด้อ สาวฝนนี่เอิ้นพี่น้องเก็บเบิดคืนนะจ๊ะ งานอลังการคักแฮง
หมู่เดียวบ่ได้ไปไสเลยเนาะ
แม่น หมู่จัดหมู่เดียวเต็มตาอีกเลยจ้ะ มื้อเช้าหักดอกน้อยพี่น้อง บ้านคืนแห้งปาน ไปก็เต็มปลายพี่น้อง เป็นอย่างเข้ามาโผล่
เข้าถูกหม่อง หม่องเดียวก็เต็มตาเนาะ
แม่น หมู่ใหญ่แฮง จ้ะ เห็ด
โอ้ย เสียดายบ่ได้เอากะต่าใหญ่ๆ มาเนาะ
คนหลาย นึกว่าเพิ่นสิเบิดพี่น้อง บ่แม่น บ่ลดเลย โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ดจังได๋สิมาคักค่ะพี่น้อง เต็มตาจุ่มบุ่มพี่น้องบาดนี้ ไปจ้าดูน้ำกันอีกจ้า เออโอ้ยพี่น้อง น้ำเพกกอเพกพี่น้องมานี่ตัวนี้
โอ้ย
มันอ้วนนี่เนาะเอาขี้เกาเขา
โอ้ย
เอายากแน่เนาะ
แม่น
ใช่ไหม
แต่ดอกใหญ่แฮงเนาะ
แม่ พี่น้อง
ขุดยากแหน่เด้อค่ะเพิ่นค่าเหยาะอิหยังก็หากเพก
กอเพก พี่น้อง
โอ้ ย
นี่ไปทางใดก็พอจะเฮ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
มันโผล่เลย ใช่ละ
โอ้
พี่น้อง
ย เพิ่นกำลังจะพ้นจากดินเนาะ
กำลังดันเขียนฝนตกแน่จ้ะ
พุ่นเอื้อย พุ่นเทิงๆดอกใหญ่ๆ
โอ้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ค่อยให้พี่น้องเบิ่งตัวนั้น
อย่างนี้ พี่น้อง
โอ้
ต้องตัวกันละ
ไปเบิ่งดอกใหญ่เทิงๆกันจ้าบัดนี้
เข้ามา คนมาแล้วบัด
โอ้ย
พี่น้อง สาวฝนสิพามาเอา
เห็ดยักษ์นี่พี่น้อง
เห็ดปวกอิหยังมาโผดมาโผด โอ้ย พี่น้อง เห็ดปวกใหญ่เด้อจ้ะ บ่แม่นเห็ดปวกตาบ <laughs> ตัวทางน้องเคยเอามาจ้ะ ใหญ่คือกันพี่น้อง พี่น้อง ไปเอามาสิหล่นตาเลย อยู่ในถุงก็มีจ้ะ มันจะอยู่ในตา หักเบิดพี่น้อง มากอก แต่พี่น้องเฮามาเจออีกแล้ว
ตอนนี้กะต่าเฮาก็บ่มีหม่องใส่แล้วเนาะ
แม่น ได้ใส่ถุง โอ้ย พี่น้อง
ไปหม่องเดียวก็เหลือตาแล้วเนาะ
จ้ะ เห็ดกำลังโผล่พี่น้อง โอ้
มื้อนี้มาสุดยอดเลยเนาะ
แม่น อ่อนหลาย จุ่มนี้เบิดยังอีกอยู่พี่น้อง บ่ทันได้เบิดจ้ะ
เอาตัวไกลๆ ก่อนเด้อ
พี่น้องเอ้ย สาวฝนจะมาหมานคักหมานแน่แท้
โอ้ย
อ๋อ
เข้าไม้ใดไม้ใดก็หมานเนาะ
แม่นจ้ะ แล้วคนก็เต็มอยู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดไผเห็ดมัน
มันไผมันมันพี่น้อง โอ้ย เห็ด
เอ้ย จุ่มนี่จ้า โอ้ย ขาคือยาวแท้
พูดแล้วจ้ะ สะออนหลาย
อุ้ย
อุ้ย มีขี้ดินเนาะ
แม่นจ้ะ
ขี้ดินเพิ่นหนาพี่น้อง ผุ
เพิ่นก็ลงลึกนำเนาะ
อ๋อ สาวฝนก็ได้ นี่นะจ้า ไปเชื่อ โอ้ เอาคือเก่าพี่น้อง
ไปเบิ่งตัวเพิ่นอีกจ้า
เอาเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง มันโผล่อีกจังนะ
มีหลายรุ่นเนาะ
ออกมาพร้อมกันจ้ะรอบนี้ เบิดพี่น้อง จ้า หอยอีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง
หมู่นี้เพิ่นบานเนาะ
แม่น
บานแต่แข็งเนาะ
กำลังบานแต่กำลังงะ คนหาเห็ดก็หลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นดีดีแฮง
เห็ดไผเห็ดมัน
ถ้าคนก็ย่างอยู่เบิดมื้ออยู่ป่าน แต่บ่เห็น บ่เห็นตอนบาน
อ๋อ บ่แม่นเพิ่นให้ของขวัญวันเกิดชีวิตเห็ดบ่มื้อนี้
โอ้ แม่นบ่จักจ้ะ วันเกิดจัดหนักแฮงพี่น้องบ่ทันได้นอน ลุยอย่างเดียวเลยชีวิตเห็ด
ไปป่าใดก็พ้อเนาะ
แม่น
ขนาดป่าน้อยๆ ยังเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
อุ้ย พี่น้องลืมเอาเทียนมาปักให้ชีวิตเห็ดเป่าอยู่กับเห็ด <laughs>
โอ้ย
เบิ่งใกล้ๆ เนาะจ้ะเนาะ เห็ดปวกเฮามาเก็บอยู่ไสนี่
เก็บป่าแถวบ้านจ้ะ แถวบ้านคำกลาง วังม่วงพี่น้อง อำเภอทุ่งศรีอุดม สาวฝนบ่ได้ไปเก็บอยู่ภูเนาะจ้ะ เห็ดปวก ถ้าเป็นเห็ดปวกจิกก็เก็บแถวบ้าน เก็บแถวภูก็มีจ้ะ
แต่เห็ดปวกใหญ่เก็บอยู่แถวบ้านบ่จ้ะ
แม่น โอ้ย ม่วนพี่น้อง
มีอีกบ่จ้ะนี่
มีอีกจ้ะ จุ่มหนึ่งอีก แฮงงามพี่น้อง
โอ้ย หายกว่าดอกไม้
งามแฮงจ้ะ เอาจ้ะพี่น้อง จุ่มนี้งามเลยจ้ะ สูบรูป
อยู่ข้างๆ กันเลยเนาะ
หมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะ
แต่ละหมู่นี่บ่แม่น 100 200 ดอกพุ้นบ่ชีวิตเห็ด
แม่นเลยจ้ะ พี่น้อง จุ่มนี้ใส่เป็นอยู่ โอ้ย สะออนแฮง มันมือเลยพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้ ปกติกันคือทุกรอบ มันสิบ่ได้เหลือให้เก็บปานนี้จ้ะ คนแถวบ้านเก็บหลายหลาย
โอ้ย ดอกใหญ่แฮงเนาะ
นี่จ้ะ
ติดทางนี่เนาะนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ย
เอามีดอกน้อยนำ
ติดทาง โอ้ย สาวฝนบ่ถนัดแฮงนะ อ๋อ ดอกเห็ดยังมาโพดจ้ะ โอ้ย
โอ้ย
จุ่ม จุ่ม
รอบนี้คือมีแต่ดอกใหญ่ๆ แท้เนาะ เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ
หาจากไหนคะ
อ๋อ นี่จ้ะ นี่จ้า
พี่น้อง ปลาทางมือบาด แวะเบิ่งพี่น้อง พ้ออีหลี โอ้ย กินนานจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ เนาะ อ้าว หัก
แต่ว่าหมู่นี่หมู่ใหญ่เนาะ
แม่น
มีสองถ้ำ
แต่ดอกเพิ่นงามแฮง
ว่าเขาเก็บนะพี่น้อง หมู่ใหญ่อะ มื้ออื่นนี่เห็ดคือสิบานเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ของเขาเก็บบ่ แต่ว่าเพิ่นออกอันนี้มาจ้ะ โอ้ พี่น้อง ดอกเห็ดเขียวสีเก่าเขาแต่ว่า อ๋อ เหลือเท่าจ้ะ
มา
จ้า ก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปมาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาจ้ะพี่น้อง เต็มตาหนึ่ง ตัวนี้บ่มีกะต่าใส่จ้ะเฮา แต่ว่าเฮาเอาถุงไปนำเนาะจ้ะ ใส่ถุงมาได้สองถุงจ้ะพี่น้อง ถือว่าหมานแบบสุดยอดเลยจ้ะ ดอกเห็ดก็งาม อลังการแฮงพี่น้องเบิ่ง คักกว่าเห็ดปวกตาบอีกจ้ะ ดอกเห็ดนี่ งามคักจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า